สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ในเกม Black Clover M และนี่คือเซิร์ฟไทยก่อนที่ไปเซิร์ฟญี่ปุ่นกันนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับก็สนามประลองก็มีอีเวนต์กิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับก็ เอาตัวฮิวไปไม่ได้นะครับผมโดนห้ามตัวฮิวกับตัว support นะครับก็รถแห่ก็เรียบร้อยฮะแต่ตัวแท้งไปได้ครับก็จะเป็นแอสตาครับ แล้วทีมกันของผมแอสตาตัวเดียวนะแล้วก็ทีมแดงที่ จัดกัน นะครับผมมีคลิปอันนี้ด้วยนะเดี๋ยวมีคลิปอันนี้แน่นอนคลิปทีมแดงล้วนไปลุย PVP 10 ตารวดนะครับ ผมอัดไว้แล้วลงคลิปในอนาคตแน่นอนนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาสนามประลองอันนี้ฮะเรามาดูอันนี้ฮะ หน่วยฮะ กับ ศึกแบบเต็มรูปแบบที่เรียกได้ว่าการจับคู่ ยังไม่โผล่มา แล้วเห็นอันนี้ไหมเห็นไอ้โล่ข้างบนนี่ไหม5/5นะครับผม เดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวผมจะพาไปดูเซิร์ฟญี่ปุ่นว่าเขาเล่นยังไงนะครับผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเพราะว่ามันเอาเข้ามาพร้อมกันเลยหรือว่ามันเอาเข้ามาก่อนหน้านั้นแล้วผมไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่า เท่าที่ผมลองมาก็คือยังไม่เคยเล่นเลยนะครับโหมดนั้นนะครับจะเป็นยังไงเชิญรับชมเลยนะครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยหรือ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ
มาย ไอ
24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
เอาล่ะเราตัดเข้ามาที่เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เข้าที่หน่วยครับแล้วก็ศึกแบบเต็มรูปแบบแล้วก็เข้าไปตรงกลางครับอาจจะเห็นได้ว่าตอนนี้อันดับของผมอยู่ที่428นะฮะ428แล้วสามารถทำการจับคู่ได้นะครับผมก็ลองเล่นดูก่อนละกันนะครับทีมที่ผมจัดก็เป็นทีมแดงล้วนเซิร์ฟญี่ปุ่นของผมไม่มีอันนี้นะไม่มียูโน่นะครับผมใช้โล่นะครับโล่สีเขียวเนี่ย5/5แปลว่า เราสู้กับโอ้โหแต่นี้เลเวล29เองเราน่าจะชนะนะอ่ะลองสู้ดูนะครับผมว่าจะมีผลอะไรไหมนะครับสู้ได้5ครั้งเอง นะครับศึกแบบเต็มรูปแบบมาดูกันเอาล่ะ แล้ววิลเลียม buff ให้จูเลียสมาครับจังหวะนี้แล้วจูเลียสยัดหน้าใส่โนเอลโนเอลไปหวันเลยฮะ แล้วก็ skill 2มาโอเคยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ฮะแล้วก็ นี่ฮะโอ้โหโดนกระหน่ำ summer sale ฮะชามี่ของเราติดอมตะอยู่นะก็เลย ultimate skill ไปติดเผาไหม้ไปครับเอาละแบ็กแอสตาก็ปั่นมาชามี่ตายไปครับ เดี๋ยวรอดูแอสตาของเราฮะแอสตาของเราปั่นไปก่อนครับเพิ่มโล่ให้กับตัวเองแล้วก็ราชินีแม่มดนะฮะ buff ขึ้นมาครับวิลเลียม buff ให้จูเลียสอีกแล้วครับแล้วติดเผาไหม้อยู่ตีมาที่แอสตาครับแอสตาของผมถึกพอสมควรเลยโดน skill ดึงดูดของโนเอลไหมฮะ ตรงนี้แม่มดยังไงแม่มดไม่สามารถ ulti ได้เลย skill 2ไปติดเผาไหม้ไปอีกระเบิดเผาไหม้แรงจัดๆแล้วปาดมาตรงนี้ยังไม่ติดสถานะ anti เวทมนต์นะเพราะฉะนั้นยังไม่แรงนะครับแล้วแม่มดตายไปครับเหลือแอสตาตัวเดียวครับเอาละครับตรงนี้ครับ buff ขึ้นมา ยังไงต่อ เราก็ต้องฟาดไปที่แอตตาเพราะว่าแอตตาเขาติดดึงดูดอยู่ เอาล่ะ ultimate skill มาเปี้ยงมาจังหวะนี้ติด stun ฮะ แล้วก็โอ้โหโดนกระหน่ำ summer sale โดนกระหน่ำเวลเขาน้อยกว่าเขาจะชนะผมเนี่ย <laughs> ยังไง โอ้โดนปั่นอีกแอตตาตรงนี้ ยังยืนได้อยู่ฮะแต่ว่าเราติด stun นะโอ้โหแล้วโดนยัดมาอย่างนี้ เราน่าจะไม่รอดนะฮะตรงนี้ ถ้าสมมุติแพ้ในโหมดนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ยเล่นได้แค่5ครั้งเอง เอื้อแพ้ไหมโอ้โหยังไม่แพ้อีก เอาติดอมตะครับ อ้าวตรงนี้อ้าวแต่เราตายแล้ว พอเราหายอมตะปุ๊บเรียบร้อยเลยโดนลบ23ซึ่งผมยังมีแต้มศูนย์อยู่ ก็น่าจะไม่มีผลอะไรปะ แค่สู้ต่อไม่ได้แล้วแค่นั้น โอเคงั้นดีเลย อ๋อมันคล้ายๆ PVP เลยนี่ใช่ไหม อย่างนี้มันคล้ายๆ PVP เลยนะครับแต่ PVP เป็นหมู่เป็นกลุ่มนะครับชนะ86นี่หมายถึงน่าจะรวมทั้งกิลด์นะครับผมป้องกันนี่ 0% มันจัดทีมป้องกันได้ด้วยนะครับ อ๋อนี่คล้ายๆ PVP นั่นแหละแต่ PVP เป็นน่าจะเป็น PVP ทั้งหน่วยเลยนะครับผม refresh ได้โอเค เราเข้าใจ concept แล้วเราก็ไปลุยกันต่อนะครับเมื่อกี้แต้มผม0ใช่ไหมผมโดนลบไป23เพราะฉะนั้นมันก็ ถ้าก็แต้ม0อยู่ เหมือนเดิม <laughs> มาครับ ulti จากวิลเลียมมาโดนโนเอลสวนครับแล้วก็โนเอลกลางโลกให้ชามี่ก่อนแล้วกันเอาละจังหวะนี้ ยังไงดี ulti จากจูเลียสมายัดหน้าใส่อาต้าอาต้ายังยืนได้อยู่แล้วโดนกลางโล่จาก ลาเดสฮะ ultimate skill ไปเลยครับสำหรับราชินีแม่มดปื้บไป โอเคฮะและอาต้าเข้าสู่สถานะ anti-magic ครับโดนมาโดนชามี่สวนโดนโนเอลสวนครับ เอาละชามี่ได้ ulti ใส่ใครดี ulti ใส่จูแล้วกันเอาละ ulti ใส่จูไปครับตรงนี้แล้วแอตตาได้ปั่นฮะขอปั่นใส่จูหน่อยฮะลบโล่พร้อมกับตุยไปหมดฮะแล้วจูเกิดขึ้นมาใหม่โนเอลยัดหน้าไปด้วย ulti โอ้จริงๆ ประสานก็ได้นะประสานจะติด stun นะแต่ไม่เป็นไรเราน่าจะชนะแล้วแหละอันนี้โดนชามี่สวนไป GG ฮะ โอเคตาที่2จบไปเดี๋ยวเล่นครบ5ตาเลยดีไหม ก็ได้45แต้มอ๋อเก็บแต้มใหม่เลยว่างั้น พอได้แต้มมาแล้วเป็นไงอันดับขึ้นไหมเนี่ย มีของรางวัลด้วยนะครับผมใครได้อันดับ1ก็เอาไปเลย10ล้าน โอ้อันดับ1อันนี้ดีนะ กล่องเลือกปลุกเสกได้นะครับติ๊กถูกมันคือเลือกนะครับถ้าอะไรเอ่ยคือสุ่มนะครับ โอ้ต้องอันดับ1เท่านั้นด้วยนะต้องกิวอันดับ1หรือเปล่า ยากเหมือนกันนะ มาดูตาที่3ฮะอ๋ออันนี้อัตราชนะเราเพิ่มเป็น 88% แล้วเพราะว่าเมื่อกี้ผมชนะไปน่าจะเป็น guild war ของจริงแล้วฮะหมายถึงว่าแบบทั้งหน่วยร่วมช่วยกันตีนะครับเปอร์เซ็นต์ก็จะคิดตามทั้งหน่วยเลย นะครับนี่คือการรีวิวนั่นเองนะครับ เอาละชาลอต buff ขึ้นมาครับจังหวะนี้แล้วจูเลียส ultimate skill ใส่แม่มด ราชินีแม่มดยังยืนได้อยู่แล้วก็โนเอลกางโล่มาฮะ เอาล่ะโนเอลของเรากางโล่ให้ชามี่ครับ โอเค มา ชามี่ ulti ใส่จูเอ้ยน่าจะ ulti ใส่แอตตาไม่เป็นไร ulti ใส่จูไปเลย ตรงนี้แอตตาเขา ultimate skill ใส่ชามี่แต่ชามี่ติดโล่อยู่ฮะติดดึงดูดกันไป เอาล่ะแอตตาก็ได้ปั่นมาจังหวะนี้เพิ่มพลังป้องกันฮะก่อนที่ราชินีแม่มดของเราจะได้ ultimate skill ปึ๊บไป โอเคโดนโนเอลสวนคืนกลับมาครับแอตตาเข้าสู่สถานะ anti-magic แต่มีโล่โนเอลคอยรับแรงกระแทกให้อยู่ฮะ ครับจูเลียสยัดหน้ามาชามี่สวนโนเอลสวนฮะ เอาล่ะยังไงต่อ ultimate skill จากโนเอลยัดหน้ามาจังหวะนี้โอเคยืนได้อยู่ โนเอล stun ดีไหม stun โนเอลแล้วกัน โอเคโอ้โห ที่ติดสถานะ anti-magic อ๋อแย่จัดเดี๋ยวนะเลือดแอตตากลับมาเต็มแล้วฮะโอ้ผมลืมไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นต่อไป เล่นต่อไปปั่นมาจังหวะนี้โอเค มาราชินีแม่มด skill 2ปึ๊บไปติดเผาไหม้ตีมาโนเอลรับแรงกระแทกโอ้โหแล้วติดเผาไหม้ตรงนี้ ชาลอต buff ให้จูฮะ แอตตาของเรา น่าจะฟันธรรมดาใส่แอตตาฝั่งตรงข้ามติดเผาไหม้กันรัวๆตีธรรมดา เอาล่ะยังไงต่อชามี่ตีธรรมดาครับติดเผาไหม้เรื่อยๆครับ โอ้โหเผาไหม้แรงจัด ฟาดมา ฟาดมาก็แรงไม่เป็นไรชามี่เรามีอมตะฮะ เอาล่ะจูเป็นไงถึง turn ของจูครับ ulti ใส่โนเอลครับโนเอลไปหวันเลยแล้วได้เบิ้ล turn มา skill 2ยัดหน้ามาจังหวะนี้โอเค รับแรงกระแทกได้สวยงามครับ ตีใส่ชาร์ลอตฮะ แล้วก็ตีมาใส่แอสตาแอสตายังเลือดเต็มอยู่นะ อ่ะตีใส่ชาร์ลอตแล้วกันชาร์ลอตตายไปเลยไม่มีตัว sup แล้ว เอาล่ะแอสตาน่าจะปาดใส่จูก่อนในงานนี้ เดี๋ยวโอ้โหเราเข้าสู่สถานะไหมเนี่ย สถานะหรือเปล่ายังไม่สถานะโอเค มา แต่เลือดแม่มดเราจะหมดละ เอาละตรงนี้เราได้ปั่นก่อนเพิ่มโล่ก่อน ตรงนี้ปั่นมาแอตตาเข้าสู่สถานะ anti-magic นะครับ ตีไป เอาล่ะ ฟาดมาโอเคยังรับแรงได้ดีอยู่ฮะ จูเลียน ulti ใส่ใครใส่แอตตาแอตตายังยืนได้อยู่ครับสวยครับตรงนี้แอตตา ulti ใส่แอตตาแอตตาโอ้โหเอ้ยทำไมมันเบิ้ล turn วะ โอ้แย่จัด โอ้โห โดนดึงดูดนะเมื่อกี้นี้ก็เลยต้องมอบฮะอันนี้โดนลบ23แต้มแม่ ญี่ปุ่นผมไม่ค่อยเก่งนะโอ้ชนะเสร็จแล้วก็ refresh ป่ะ refresh ได้5ทีนะครับโอ้นี่เจอง่าย โอ้โหเหลือ2ครั้งครับแม่ประมาทไปหน่อยฮะ ตรงนี้ แต่เซิร์ฟไทยเอาจริงเซิร์ฟไทยผมเก่งกว่าเพราะว่าเซิร์ฟไทยผมมียูโน่นะฮะ เซิร์ฟญี่ปุ่นไม่มีนะครับข้ามทุกตัวเพื่อมาเอาแอตตาเลยบอกตรงๆ <laughs> ปั้นยังไม่สุดเลยสักตัว เอาละราชินีแม่มดได้เปิดก่อนบ้างฮะ ultimate skill ไปครับตรงนี้ ลดเลือดแอสตาครับโดนสวนรัวๆครับตรงนี้ เอาละยังไงดี ultimate skill จากโนเอลมาครับโดนสวนแน่นอนครับจังหวะนี้สวนไปสวนไป ชามี่ครับ ulti ใส่จูเลียสเลย บึ้มไปจังหวะนี้ โอเค แล้วก็คาโฮโนะตีธรรมดามา ulti จากจูเลียสยัดหน้าใส่แม่มดฮะ แล้วเราปั่นน่าจะตายหมดนะ เพราะว่าติดสถานะอยู่นะครับ anti-magic เรียบร้อยครับ มา ลุยกันต่อบวกแค่35เองนะ แปลว่าบวกตามพลังแน่นอน บวกตามเลเวลกับพลัง อ๋อ นี่ไงมันมีเขียนไว้อยู่ อันนี้มันแต้ม 75 ใช่ป่ะ มาตาสุดท้ายเราเจอ โอ้โห เราเจอทีมเดียวกัน เจอทีมเดียวกัน <laughs> มา ลองดู อันนี้เป็นการรีวิวนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือน PVP เลย ก็เหมือน PVP เลย โอเค ชามี่เขาเปิดก่อนซะงั้น บึ้มมาใส่แอตตาอีกอ๋อรับพายฟักทองกันไปครับ ultimate skill จากแม่มดมาครับ โนเอลของเรากางโล่ใส่ชามี่ครับ ราชินีก็ ulti ครับ แอตตาของเขาฝั่งตรงข้ามไม่ได้กางโล่นะครับ โนเอลไม่ได้กางโล่กางโล่ป่ะตอนนี้ โอเค ulti ด้วยนะฮะ ulti มาเรียบร้อยหรือเปล่าฮะ จังหวะนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะ แอตตาไม่ได้กางโล่อย่างนี้ ultimate skill ใส่ยัดหน้าไปเลย เอาแล้วแอตตาเขาปั่นมาก่อน แต่แอตตาเรายังยืนไหวครับ พร้อมกับอมตะของชามี แล้วเขาเลือดเต็มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่เราก็ได้ปั่นครับ เราได้ปั่นเหมือนกันฮะ ตรงนี้ นี่ฮะ ผมถึงได้บอกว่าแอตตาควรเปิดทีหลังนะฮะ เพราะว่าเขามีอมตะครับ เขาปั่นกลับมาแล้วติดอมตะเรานะโอ้ชามี่เขาตึงจัดโอ้ชามี่เขาตึงจริงฮะ ชามี่เขารีเลือดขึ้นมาเต็มเลยฮะโอ้แล้วติดเผาไหม้ไป แอตตาได้ ulti ใส่ใคร ใส่ชามี่โอเค แอตตาของเราต้องฟาดธรรมดาไปก่อนฮะ เพราะเลือดเรายังเต็มอยู่ เอาละติดเผาไหม้จากชามี่ เดี๋ยวเราล่อปั่นเลยฮะ ตรงนี้เขาก็ติดเผาไหม้เหมือนกัน ปั่นมา ปั่นมาปั่นกลับไม่โกง โอเค เราปั่นอีกทีนึง ปั่นไป โอเค มาติดเผาไหม้อยู่ ต้องลุ้นฮะว่าใครจะเข้าสู่สถานะ anti-magic ก่อน แต่ผมน่าจะเข้าสู่ก่อนนะครับ ปั่นมาจังหวะนี้ แต่ชามี่เขามีฮิวนะฮะ ก็เลยต้อง skill 1ไปก่อนฮะ skill 1เป็นการตัดฮิวฮะ มาตรงนี้ อ่ะ เข้าสู่สถานะแหละ ปั่นเลยฮะ ตรงนี้ ตายไหมโอ้แอตตาเขาไม่ตายนะฮะ แอตตาเขาฟาดมา โอ้โหเราแรงไม่พอฮะตรงนี้ โอ้โห เรียบร้อยเลยฮะ ได้มาจิตหนึ่งโอ้โหทำ rate win rate น้อยลงด้วย <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สู้กันได้ 5 รอบนะครับ ก็ทั้งหน่วยนะฮะ จะได้สู้กันคนละ 5 รอบ แล้วก็ไปสู้กับหน่วยอื่น เพื่อเอาเปอร์เซ็นต์ชนะมาให้ที่หน่วยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ